วันนี้พามาชมห้องชุดใหม่นะครับจากเพจซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินอีกแล้วนะครับ ห้องนี้ตกแต่งสไตล์ไม่เหมือนใครเลยจริงๆครับนะตกแต่งด้วยโทนสีเหลืองนะครับ ใส่โคมไฟประดับแบบนี้แบบสไตล์มินิมอลเลยนะครับ ห้องนี้ครับเราให้โซฟาสามที่นั่งนะครับ มีผ้าม่านกันแสงเหมือนเดิมครับ และที่สำคัญคือมีสมาร์ททีวีสามสิบสอง นิ้วดู YouTube Netflix นะครับ ทุกห้องของเราจะให้แบบนี้นะครับ มีโต๊ะวางทีวีเรียบร้อย ถัดจากห้องนั่งเล่นครับ ก็จะเป็นห้องทานข้าวห้องเขียนหนังสือนะครับ เรามีโคมไฟให้เหมือนกันนะครับ ประดับนาฬิกาให้ใช้งานได้จริงนะครับ มีตู้เย็น มีโต๊ะเขียนหนังสือให้เรียบร้อยพร้อมเก้าอี้นะครับ ห้องนี้บอกแล้วว่าสไตล์ไม่เหมือนใครจริงๆครับ ขนาด สามสิบสามจุดแปด ตารางเมตร อยู่อาคาร เจ็ด ชั้น สี่ นะครับ มีตู้นะครับ เก็บของนะครับ เก็บกับข้าวนะครับ เก็บเครื่องใช้ในครัวได้ด้วยนะครับ ให้ สอง ตู้เลย เปิดประตูเข้าไปครับ เป็นห้องนอนครับ ว้าว ห้องนอนก็ตกแต่งด้วยโทนสีเหลืองนะครับ พร้อมเตียงนอน สามจุดห้า ฟุตครับ ตู้เสื้อผ้า โต๊ะกระจก โต๊ะเครื่องแป้งนะครับ มีให้เรียบร้อยครับห้องนี้นะฮะ ห้องนอนกว้างพอสมควรครับ อยู่คนเดียวได้สบาย สองคนสบายครับ พร้อมแอร์ขนาด หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู Mitsubishi เลยนะครับ ห้องนี้ประดับโคมไฟทั้งโคมกลางห้องและโคมที่เดินทางเข้ามาในห้องนะครับ เปิดประตูออกไปครับ ก็จะเจอโซนห้องนะฮะ ทำงานห้องเขียนหนังสือใช่ไหม ถัดมาครับจะพาไปดูห้องน้ำครับ หน้าห้องน้ำก็มีโคมประดับเช่นเดียวกันนะครับ ห้องน้ำนะครับ มีสุขภัณฑ์ มีอ่างล้างหน้านะครับ นะฮะ มี shower ฝักบัวให้เรียบร้อย สะอาดสะอ้านปูกระเบื้องนะครับ ถัดจากตรงนี้ครับก็จะเจอโซนเกี่ยวกับการที่จะไปซักล้างนะครับ โซนระเบียงนะครับ ส่วนตัวของเราจะมีระเบียงส่วนตัวทุกห้องนะครับ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยไว้ซักล้างนะครับ ทำความสะอาดซักผ้านะครับ ล้างจานนะครับ ตรงนี้ ตึกนี้ครับ ห้องนี้เรามีซิงค์ล้างจานให้เรียบร้อย มีราวตากผ้าให้แล้วนะครับ วิวดีและลมดีมากๆครับ สำหรับอาคาร เจ็ด ชั้น สี่ ห้องนี้นะครับ ใครอยากซื้อนะครับ ไว้ปล่อยเช่ายินดีเลยครับ ตอนนี้มีนักศึกษาเช่าเดือนละ สี่พัน บาทแล้วนะครับ ซื้อถึงรับค่าเช่าทันทีครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ห้องชุดสวยๆแบบนี้จากเพจซื้อขายให้เช่าบ้านเอื้ออาทรหัวหินครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกัน